สวัสดีพี่น้องป้องป่ายผู้ติดตามทางช่อง เฟซบุ๊ก เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel วันนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยววัดศรีภูมิบ้านแฮ่เป็นวัดเก่าวัดแก่ของชาวเมืองเลย จากป้ายไม้บอกว่าสร้างในปี สองพันสองร้อยยี่สิบ แต่ไม่มีหลักฐานชิ้นอื่นนะครับผม แต่นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าน่าจะสร้างประมาณนี้จริงๆ เพราะในฐานพระบางทรายขาวระบุว่าชาวเมืองเลยไปช่วยสร้างพระบาง ซึ่งพระบางนี้สร้างเมื่อปี สองพันสองร้อยห้าสิบห้า แล้วถ้าวัดศรีภูมิจะสร้างปี สองพันสองร้อยยี่สิบ ก่อนหน้าไปสร้างพระบาง สามสิบห้า ปีก็มีความเป็นไปได้สูงพะนะวะ เพราะเขาเจ้าเสือว่าบ้านแฮนี่คือชุมชนเมืองเลยโบราณนะครับผม และวันนี้ในในซิมเนี่ยซิมนี้เป็นซิมไม้นะครับ จะมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดเลย ด้านในอุโบสถนะครับผม โอ้ยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ อุโบสถวัดศรีภูมิบ้านแฮ่จะแปลกคือมีพระประธานสององค์ องค์แรกองค์นี้เป็นพระเจ้าใหญ่เป็นพระเก่าพระแก่นะครับผม ในหนังสือของอาจารย์ดอกเตอร์ธีรวัฒน์แสนคำบอกว่าเป็นศิลปะล้านช้างสร้างประมาณพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม นะครับไม่มีประวัติที่แน่นอน ใบหน้ารูปไข่โอ้ดูเป็นตาเนื้อเลื่อมใสศรัทธานะครับ นี่คือพระเจ้าใหญ่พระเก่าพระแก่ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดศรีภูมิบ้านแฮ่นี้แล้วนะครับผม ซึ่งตอนที่ตอนนั้นนะเพิ่นเฮ็ดหลักฐานนะตอนนั้นนะมองนี่นะเป็นแค่เนินดิน แล้วก็มีพระเจ้าใหญ่ประดิษฐานอยู่ แล้วก็บ่มีซากผนังบ่มีซากเสาเห็นข้าเจ้าคาดว่าซิมเนี่ยอาจจะถูกเผาทำลายเมื่อประมาณสองร้อยกว่าปี อาจจะเป็นซิมไม้ก็เลยถูกเผาทำลาย เพราะมันบ่มีซากผนังซากเสาให้เห็นว่าซั่นน่าจะเป็นไม้ว่าซั่นเพิ่นว่านะเด้อนี่เป็นเรื่องราวราวของพระเจ้าใหญ่นะครับผมวัดศรีภูมิบ้านแฮ่อีกองค์หนึ่งนะครับขออนุญาตพัดคำขึ้นข้างถึงเด้อข้าน้อย อีกองค์หนึ่งเป็นพระประธานที่พลเอกอาทิตย์กำลังเอกนะครับ ซึ่งเพิ่นมีความสัมพันธ์ที่ดีของกับจังหวัดเลย เพิ่นได้สร้างพระประธานไว้ และสิไปถวายเพื่ออุทิศให้พ่อให้แม่เพิ่นอันนี้สิไปถวายวัดได้ในสมัยนั้นเนาะเพิ่นเข้าก็มีพระประธานอยู่แล้ว หรือว่าบางวัดบ่มีก็บ่มีเงินที่สิสร้างซิมสร้างอุโบสถ เพิ่นก็เลยมาขอประดิษฐานอยู่วัดศรีภูมิบ้านแฮ่เนี่ยโดยขยับพระเจ้าใหญ่ออกไปทางนี้นะครับผมใน สิมของวัดศรีภูมิบ้านแฮ่ก็เลยมีพระประธานสององค์ครับนี่นะ และองค์กลางนี่คือ พระมิ่งมงคลเมืองซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัดเลยเด้อคลิปหน้าเราสิมาเว้าถึงพระมิ่งมงคลเมืองบ่แม่นธรรมดาเด้อประวัติพระมิ่งมงคลเมืองนะเดี๋ยวคลิปนี้สนี้ก่อนมาสิยาวพูดครับผม คลิปนี้พูดถึง พระเจ้าใหญ่นะครับวัดศรีภูมิบ้านแฮ่เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่นะครับสิมแต่โบราณ เออเพิ่นได้ประดิษฐานอยู่บนเนินนะครับ ยังมีลักษณะที่สมบูรณ์ ไม่ถูกทำลายนะครับผม พระพุทธรูปที่ อายุเก่าแก่ในในรุ่นรุ่นนี้ก็สิมีวัดกลางป่าเนาะ วัดศรีสัตนาค แล้วก็วัด วัดห้วยฮาววัดห้วยฮาวนั้นถูกทำลายแตกสลักหักพังเบิดเหลือแต่เนินดินแต่วัดนี้เหลือเนินดินสูงประมาณหนึ่งเมตรแล้วก็มีพระเจ้าใหญ่ประดิษฐานอยู่ ไม่มีร่องรอยเสาไม่มีร่องรอยกำแพงคาดว่าสิมน่าจะทำจากไม้พะนะพะนะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมคลิปนี้มันยาวโพด สวัสดีครับสวัสดีครับ